สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เดียอยู่ที่สเวนเซ่นที่อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แก ที่ไหนนะพี่การ์ตูนเซนจูรี่ค่ะ
เฟน
อันนี้เดียก็ได้สั่งอันนี้อะไร banana อะไรนะพี่การ์ตูน แป๊บนึงนะ banana อะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเพิ่มเป็น แคนตาลูปค่ะ
อืม วิปครีมพี่คว่ำ
วิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็เป็นวอฟเฟิลนะคะ นี่
อืม
เราจะเริ่มกินกันเลยนะคะ อันนี้กินด้วยกัน ขอกินแคนตาลูปก่อนนะคะ ถ้าจะกินแคนตาลูปมั่ง พี่ตูนกินไหม ไม่กิน เอากล้อง ใคร
อืม
มีอีกไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยจะขอตั้งถ่ายรูปนิดแป๊บ
ไม่มีอ่ะ โอ้ยร่วง สะอาดเชื้อโรคไปประชุมนะคะ สะอาด
อืมแม่เกิด
ไม้แผ่นการ์ตูนหนักต้องหาอะไรยัดไว้
มันจะดังไหมอ่ะ กลัวมันจะดังอะเด็ก แอบปิดเสียงก่อน
มีเม็ดแซลมอนด้วยนะคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
อ๋อ จะถ่ายรูปรอก่อน รอคุณหญิงเขาถ่ายรูปก่อนนะคะ เราถ่ายมั่ง ไม่แพ้ค่ะ ไม่แพ้ iPad จ๋าทำหน้าที่จ้ะ
โอ้
โอ้โห พี่การ์ตูนทำอะไรอ่ะ
ได้
เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บ
ไม่แค่ครั้งเดียว
มานี่เลย
เออ
กล้องกระตุกนะคะ คือตรงนี้โดนมือคุณพี่โฉบไปแล้วนะคะ ตั้งเวลาแป๊บหนึ่งนะ เริ่มแอป มันแอปแป๊บอะ
จ้าจ้า จ้าจ้าโอเค
ถ่ายรูป
โอ๊ยทำท่าแอปไม่ทันแค่นี้พอนะ
มายืน
โอเค
ถ่ายหรือเปล่าเมื่อกี้ถ่ายใช่ไหม
ขึ้นไปอีก
ขอด้วยรูปเมื่อกี้
ทำไม อะไรเหรอ
ฮัลโหล
อุ๊ย มันร้องไห้อะดูเหมือนเลือดไหลอะทุกคนดูสิ
ฮะ available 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 แปลว่าแบบเหมือน
นี่เหมือนเลือดไหลออกจากตา
คุณค่าอะไรบ้างนะคุณอะไรสักอย่าง available น่าจะเป็นแบบ
อันนี้ไม่ต้องไปดูมันนะคะ อันนี้รูปเด็กคือเดียนั่นเอง
อ่ะไม่ค่ะอยู่เซนจูรี่
มา
อยู่เซนจูรี่ค่ะ
หยุดหยุดไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
อันนั้นหยุดหยุดไม่ได้ฟังไม่ได้จับ เดี๋ยวจะกิน
ของฉันอันหนึ่ง
มาสิเดี๋ยวจะพาไปโฮม
อะไรคนละอัน ของพี่
ไม่พี่ไม่
สเตย์
การ์ตูนอยู่ริมแล้ว
ปาก พี่ไม่ปาก
เดี๋ยวหน้า
ใจปะ
ของพี่การ์ตูนอยู่นี่
หนาปีหน้านะพากันไปเลยโฮมสเตย์
อันนี้ของอะตอม
เอ้าก็พี่บอกพี่ไม่ปากเอ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
บ้านต่อ ใช่ ยังไม่แน่ใจ พี่แตงไปกับเขาเปล่า
ไป
เหรอแค่เล่นมาเหรอ อยู่ที่นั่นใช่ไหมตอนเนี้ย
กินเลยนะ
เหรอ
อันนี้แคนตาลูปนะคะ
เออ ไม่เข้าเอาเข้า
อร่อยหวานหวานเปรี้ยวๆเอ๊ะตอนนี้มันคืออะไรนะ
การ์ตูน อืมไม่คิดถึงต่อมเหรอ
อะไรไว้ไม่รู้มันยากมากอ๋อ
ป้าแตงบ่นแม่ให้หน่อยแม่บ่นหนูเราพวกเดียวกันป้าแตง
เออไม่เอา อืม
เช็ดโลด
อืมทำไมมันไม่มาล่ะ เหรอ อืม
แม่เอาไหมถ้าไม่เอาหนูขอนะคะ
อันนี้คืออะไรอะตอม
ไม่มาจะไป
อะไรไม่รู้อะ
นู่น
กินไปเถอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วิปปิ้งครีม
เขาเล่นมาเหรอคะ
ไม่ไปหาหมอฟัน
อร่อย ก็หอมแบบ
วิปปิ้งครีมไม่อร่อยนะวันเนี้ยแม่ว่า
เนี่ยมีอัลมอนด์ด้วย
โอ้
อืม อร่อย สภาพตอนเค็มหมด ก็กำลังจะไปเที่ยวต่อ ที่ไหนเอ่ย ไม่รู้ ร้านเล็กอยู่ตรงไหน
แปลกว่ะ
ทำไม
มันนั่นแหละมันไม่ตั้งให้ต่อมามันนอนอย่างเดียวมันง่วงอะไรนั่นแหละ
เอาอะไรคะ
หืม มันไม่ตั้งอ่ะมัน
นะ
หนูเคยครูบอกว่า
เนี่ย มันเป็นภาพนอนอย่างเดียวอ่ะ
อาตอมครูถามหนูว่านั่น อ่า ออกเขาบอกว่า เลขที่43เขียนแผนผังมาสิเขียนครูบอก เขียนแนวตั้งนะ บอกครูไม่ทันแล้วหนูเขียนแนวนอนไปแล้วเพราะหนูง่วงนอน
อืม
ขับกันห้องอะครู เยี่ยมมาก
น้ำหมดเขาก็ไม่มาเติมให้
ทำไมวันนี้เขายุ่งก็ไม่รู้
แฟนเก่าพี่ทรายอะพักอยู่ที่หอเดียวกับวัดแต่คนละตึกกันมั้ง
เหรอ
เขาเป็นเหมือนทหารเหมือนกันอะเป็นเขาเฝ้าอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
อ้าวจริงอ่ะ
จริง ตอนนั้นพี่สายจะไปกับยายพอพี่สายรู้อ่ะพี่สายไม่ไปเลย
อืม
อิ่มแล้วค่ะ
กล้วยเธอสับไปปะเนี่ยมันจะเห็นนั่งสับชอชอชอสับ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 
เฉาะกินไง
อย่าเล่ม กินไหมน่ะ
ก็ลองกินให้ดูก่อนนะ
จะเล่นทำไมล่ะ
รสชาติแบบแปลกๆ
กล้องแปลกเหรอ
ตอนนี้ก็เดินมาแล้วนะ ก็รับประทานเสร็จแล้ว อ่ะแต่เขาบอกอันนี้ซื้ออันที่สองจะ1 บาทใช่ไหม
หืม
อันนี้ซื้ออันที่สองจะ1 บาทใช่ไหม
นะคะดูตังก่อนเดี๋ยวจะจ่ายเงินค่าบัตรเครดิต
เนี่ย นี่ไงกรุงไทยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เฉพาะกสิกรกับกรุงเทพอันนี้มันคนละละอัน
เราจะไม่ถ่ายละ <laughs> อันนี้ได้เดินออกมาเพราะว่าจะ เข้าห้องน้ำนะคะ เสียงอาจจะดังอย่างอื่นเพราะว่าไม่ได้
เข้าไหม
เข้า แบ่งแดดทิชชู่ด่วน
ฮะ
แบ่งแดดทิชชู่ด้วย